โอ้สิครับ เพีย หมกหมูครับ
ต้องโยนกระป๋องนั้นลงไปเลยดิ
อันนี้เหรอครับ
ข้าวต้มครับ
ข้าวต้มเนื้อ
ข้าวต้มห้าสิบบาท
ได้หลายไปตองเลย <laughs> เป็นไงพ่อครัวมื้อนี้มีจากเมนูนะ สองเมนู อันตุนมาได้กินหรอปะ ตุนครับ อันนี้มาเพิ่นท่านเด็กกิน มาเพิ่น มีมาบ่ ย่างมา
เปล่า
นิ้ง ย่างมาบ่
ฮะ
ย่างหมา
ย่างหมาครับ ไหนอ่ะ
เนื้อหมา ว้าย ดูดิครับ
หวานเจี๊ยบ
ตัวแทนจำหน่าย ดี เจ ไอ
วันนี้ขอขอบพระคุณ
กิน กินหมาด้วย
โอ้โหเหี้ย
หมดเลย เอาละครับกินคนเดียวไม่พอต้องแบ่งเพื่อนด้วย
หวานเจี๊ยบ
สรุปคนเดียว พี่ขี่ไปซื้อเลยเนี่ยข้างล่างนี่ <laughs>
เนื้อหมา
นี่นี่นี่เนื้อเนื้อเนื้ออยู่นี่ เนื้อหมา <laughs> เอาพี่อาร์มลองชิม เนื้อเนื้อโอ้ยเนื้อเด็ดเดียวเว้ย เนื้อเด็ดเดียวโอ้โห เดี๋ยว เนื้อเด็ดเดียวจริงๆ เอาลองดู เนื้อแดดเดียวแหมแต่โกหกทำไมเนาะพี่หนิงเนาะ
มาแต่เดียวหลังอ่าน
<laughs> แหน่ ดูไม่มีใครกินแล้วนะ เดี๋ยวรอกินข้าวต่อครับ พี่พี่อันอันนี้เองเนี่ย เนี่ย
หมูหมูหมูข้ามชั้นครับ
โอ้หมูสามชั้น โบแมนโบแมนหมาบ่ บ่ดักเตะต้องมาหรอวะ โอ้ยขาด โอ้ยทีมนี้กินเบิดแล้ว ฮะ มุมกลับแล้วก็หัวกลับก็มีมีมีปลาอยู่ ปลาทู ปลาทูตัวนี้มาไกลเลยนะ เขาซื้อขายกันอยู่ลมสักมาฮอตจังหวัดเลย ครับ
โอ้เกี่ยวกับฟองเหี่ยว
เอาอาปากดิ ว้าย
เห็นเขาเคี้ยวโค้กเว้ย ติดแก้วอยู่เอง
เอา เอาโอ้ โอ้โหเนี่ย
อร่อย
ลงมาจากป่าได้คือนะ